สวัสดีครับทุกผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับเจาะใจคืนนี้มีความรู้สึกตื่นเต้นกระฉับกระเฉงแล้วก็คึกคักมากทีเดียวนะครับเพราะว่าเราได้ต้อนรับ นักแสดงหน้าใหม่ที่ถือว่ากำลังมาแรงไม่เป็นสองรองใครเป็นคนที่สร้างปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ซุปตาฟ้าแลบ ละคร on air วันเดียวปั๊บดังปุ๊บทันทีเลยนะครับแต่ท่ามกลางความดังท่ามกลางความชื่นชอบของผู้คนเหล่านี้เขามีวิธีจัดการดูแลตัวเองและมองอนาคตอย่างไรวันนี้จะได้คุยกับคุณเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หยุด หยุด ทำใจร่มๆลูกเอ้ย เรายังอยู่กันอีกนาน
<laughs>
วันนี้น้องเจมมาอัดรายการเจาะใจ
ครับ
สร้างกระแสที่ดีมากล่าสุดได้ข่าวว่าเพิ่งกลับมาจากเกาหลี
ใช่ครับเพิ่งกลับมา
ไปเป็นศิลปินเกาหลีหรือไปทำอะไรครับ
จริงๆแล้วไป ฝึกทักษะครับก็ไปเรียนร้องเรียนเต้นนี่แหละครับไปออกกำลังกายด้วย ใช่
นานแค่ไหน
ทั้งหมด6 สัปดาห์ครับเป็น45 วัน
อันนี้เป็นภาวะใหม่ใช่ไหมเราไม่ค่อยคุ้นว่ามีการส่งนักแสดงไทยไปฝึกที่เกาหลีแปลว่าเราจะกลับมาเพื่อออกเทปเป็นศิลปินร้องเต้นอะไรอย่างนี้ป่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น plan ของพี่ปิ๊กเขาครับ
ครับ
พี่ปิ๊กเขาก็ใช่ครับพี่ปิ๊กคือผู้จัดการแล้วเขาก็
พี่ปิ๊กคือผู้จัดการนะฮะ
คุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าจนถึงในช่วงเวลานี้ก็อยากจะให้ไปได้ฝึกทักษะเพิ่มเติมอยากให้ไปเรียนรู้อะไรที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ครับ
ส่วนจะใช้ทำอะไรเดี๋ยวรอดูต่อไป
ก็เลย ใช่เราดูต่อไปครับ
คิดอยากจะเป็นนักร้องอะไรไหมเนี่ย
คงไม่หรอกครับคงไม่คืออยากจะเป็นนักแสดงที่อยากจะ entertain ทุกคนให้มีความสุขได้ตอนที่อยู่บนเวทีหรือว่าอยู่ต่อหน้าทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะก็เป็นเรื่องดีนะการเพิ่มทักษะให้กับตัวเอง
ครับ
เล่าบรรยากาศที่เกาหลีให้ฟังหน่อยครับใช้ชีวิตอยู่ยังไงแบบไหน
ตอนแรกผมกลัวครับแต่ว่าพอไปอยู่จริงๆมัน
พูดเกาหลีได้ อย่านะอย่าพูดคำว่าเกาหลีออกมานะ ไม่เอานะอย่าเล่นกับพี่อย่างนี้นะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยไปอยู่ได้แค่ 6 อาทิตย์ครับก็เลยได้มีโอกาสได้ไปเห็นอะไรที่เกาหลีอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ตื่นเช้าอันลองเล่าที่กิจวัตรเป็นไง
ประมาณ8-9 โมงก็ต้องเตรียมตัวออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปวิ่ง
ใช่ไปวิ่งครับ
เสร็จแล้ว
ไปวิ่งแล้วก็ไปฟิตเนสต่อ แล้วก็ทานข้าวแล้วก็เข้าค่ายครับ
โอ้คล้ายๆทหารเหมือนกันนะ
คือตอนแรกผมก็นึกว่าอาจจะเป็นค่ายที่ ใหญ่ๆหรือว่าแบบว่าโอ้โหมีห้องมีซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วคือมันจะเป็นแค่ห้องเล็กๆให้คนคนหนึ่งไป อย่างที่ผมไปประจำนะครับปกติก็อย่างเอาเพลงมาเพลงหนึ่งคือทุกๆอาทิตย์เขาก็จะมีทดสอ
ครับ
บว่าจะทำอะไรบ้างแล้วพัฒนาไปถึงไหนแล้วเราก็ต้องมาซ้อมว่าอ่ะ2 ชั่วโมงแรกซ้อมร้องเพลง
เพลงอะไรเพลงสากล
ก็แล้วแต่เราว่าจะเอาอะไรให้เขาดูแล้วก็มีร้องเพลงเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภาษา ทุกวัน
ทุกวันครับทุกวัน
หยุดเสาร์อาทิตย์
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดเลย
มี ใช่ครับวันอาทิตย์ก็ต้องไปซ้อม
วันละกี่ชั่วโมงโดยประมาณ
ประมาณ10 กว่าชั่วโมงครับ
ที่ถามรายละเอียดอันนี้ก็เพราะเราจะได้ เขาเรียกอะไรเอาแบบอย่างที่ดีของเขาว่าถ้าอยากได้งานที่ดีมันก็ต้องทำงานหนักก็ต้องแลกด้วยการฝึกแบบหนัก
ใช่ครับ
ได้อะไรมาบ้างครับเท่าที่รู้สึก
สิ่งหนึ่งที่ผมได้จริงๆมันก็คือผมได้ไปเห็นคนเกาหลีครับ คือศิลปินใช่ผมได้เห็นคนเกาหลีอยู่แล้วเพราะผมอยู่ในประเทศเกาหลีใช่ไหม
ถูกต้องครับน้อง
ใช่มันแน่นอนแน่นอน
ถ้าคุณไปเห็นคนจีนก็แปลกไปนิดนึง
ก็อาจจะเห็นบ้างครับ
ครับ
<laughs> ไม่คือผมไม่รู้จริงๆว่าคนเกาหลีเขามีความตั้งใจมากครับเขามีความตั้งใจจริงแล้วก็ วันหนึ่งที่เขาอยากเป็นอะไรใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะพยายามทำให้ได้แล้วก็เขาจะอยู่กับสิ่งนั้นจริงๆเขาจะมีความพยายามสูงมาก
ความมุ่งมั่นเขาเยอะ
ใช่ครับใช่แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
ใช่ไหม นั่นเป็นแบบอย่างที่ดีเราจะกลับไปอีกไหมครับหรืออะไรยังไงนี้อันนี้คือจบคอร์สแล้วหรือว่า
ๆใช่ครับก็กลับมาที่เมืองไทยแล้วครับ
ทุกวันนี้ชินกับชีวิต ซุปตาฟ้าแลบเลี่ยงครับ
ชินหรือยังอะครับ ก็ ผมว่ามันก็เป็นชีวิตปกติแหละครับ
คือผมตามข่าวจาก คนนอกๆวงการไม่ค่อยได้แบบว่าเป็นแฟนคลับขนาดนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นการพลิกแบบเปลี่ยนแบบเยอะมากในเวลาอันสั้นไง
ใช่ครับ
จากคนธรรมดาฮะไม่ใครไปไหนแล้วมันจะมีป้ายไฟไม้แบตอะไรเนี่ยขนาดนี้ไหมตอนนี้มันมีแล้วไง
ครับ
น้องชินกับอย่างนี้หรือยังครับ
ก็ผมว่ามันก็เป็นงานของเราครับที่ทำแล้วก็ มันก็คงต้องชินแหละครับคือผมไม่เคยได้รู้สึกเลยว่าตัวเองมีชื่อเสียงหรือว่าตัวเองเปลี่ยนอะไรไป
อืม
เพราะว่าวันหนึ่งที่ผมเข้ามาในกรุงเทพแล้วผมต้องตื่นเช้าไปถ่ายละครทุกวันแล้วก็ไปทำงานอยู่ทำงานตามนู่นตามนี่อยู่ตามนอนตามกองละครแล้ว ก็มาถึงวันหนึ่งที่ รู้ว่าเป็นที่มีชื่อเสียงแล้วละครออนแล้ว ก็ยังต้องไปทำงานเหมือนเดิม
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าปกติ
เหมือนคนทำงานคนหนึ่ง
ใช่ก็เป็นแค่คนทำงานคนหนึ่งแต่อาจจะมีแฟนคลับไปรอบ้างตามกองละคร
ครับ
มายิ้มให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็ถือว่าชินแล้วไม่แต่แฟนคลับคุณหน้าตาดีนะค่อนข้
<laughs>
างจะดีแม้ว่าจะอายุสูงอายุบ้างก็ตามก็ถือว่าโอเคใช่ไหม
มีหลายครับมีตั้งแต่เด็กจนถึง
มีหลายวัย ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อยู่ครับ <laughs>
ชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าการได้รู้จักกับพี่ปิ๊กซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนลองเล่าการตัดสินใจวันที่คุณ เลือกว่าเอ้ยเขาจะมาเป็นผู้จัดการคุณแล้วเปลี่ยนชีวิตคุณคุณไปไว้ใจเขาได้อย่างไร
<laughs> คือก็ยังไม่รู้จักเขาหรอกครับเขาก็หาผมเจอใน Facebook แล้วอยู่ดีวันรุ่งขึ้นแล้วเขาก็มาหาผมที่บ้าน
เฮ้ย Facebook คุณบอกบ้านเลยเหรอ
ไม่
คุณเสี่ยงไปมากนะ
ไม่คือผมไม่ได้บอกมากขนาดนั้นครับ
ฮะ
คือเขาไปเห็นรูปผมแล้วเขาติดต่อผมไม่ได้ด้วยเรื่องของเรื่อง
ครับ
แล้วเขาก็เลยพยายามหาวิถีทางที่จะส่งแบบว่า ข้อความส่วนตัวเข้ามาใน Facebook
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็ไปพยายามหามาจนได้แล้วก็โทรหาพ่อผมเย็นนั้นแล้วก็ตื่นเช้ารุ่งขึ้นมาเขาก็มาหาที่บ้าน
อืม อ๋อ อ่าฮะทำไมคุณถึงไว้ใจให้เขาไม่รู้จักกันมาก่อนเลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมถึงไว้ใจให้เขาเป็นผู้จัดการดูแล
ผมก็ยังไม่ได้ไว้ใจนะตอนแรก
หมายถึงว่าอันนี้เรากระซิบกันนะ
อ๋อ
พี่ปิ๊กไม่ได้ยิน
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ไว้ใจใช่ป่ะ
ไม่ ไม่ครับไม่คือ
ถูกแล้วลูกเอ้ยไว้ใจ
<laughs> ตอนแรกครับก็
ตอนแรก
คือมันเป็นช่วงที่ผมต้องเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยพอดี
ครับ
ก็เลย ต้องมากรุงเทพอยู่แล้วครับก็เลยมาลองอยู่ด้วยกันเพราะว่าพี่ปิ๊กเขาก็ได้พูดคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่แล้วด้วย
ก็ให้พ่อแม่เลือกให้ดูให้
ใช่ครับใช่
ก็เลยตัดสินใจอันนี้คือมาอยู่กับเขาเลยนะอยู่กินกัน
มาอยู่ติดติดกันติดติดกันครับ
ด้วยกัน อยู่เป็นไงเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นอะไร
ก็เป็นคอนโดนี่แหละครับอยู่ติดติดกัน
อ่าฮะ
ครับ
เห็นบอกชีวิตช่วงแรกมันก็ไม่ได้งดงามง่ายๆอยู่ๆจะมาโด่งดัง
ใช่ครับใช่
มีช่วงลำบากไหม
ก็มี <laughs> มีครับคือมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเริ่มมีเงินแล้วครับ คือหารายได้ได้
ครับ
คือได้จากเล่นละครนี่แหละครับแล้วก็ใช้เงินไม่เป็นก็เลยหมดไป
หมดเลยเหรอ
หมดครับคือมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งที่มันไม่ได้ใหญ่มากแต่มันก็ไม่ได้น้อยครับสำหรับเด็กของผม
หลั
หลักแสนครับ
กแสน
ก็หมดไป
หมดภายใน
หมดภายใน3 อาทิตย์
โอ้โห ทำไมแกเป็นคนอย่างนี้
แล้วด้วยความที่แมนมาก
เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรครับ
<laughs> ไม่รู้เลยครับ
เฮ้ย โดนป้ายยาป่ะไม่รู้ตัว
ไม่ <laughs>
ไปทำอะไรเดี๋ยวไปทำอะไรครับ
คือจริงๆแล้วผมเป็นเด็กต่างจังหวัดที่อยู่กับแม่ครับ
คุณอยู่พิจิตรเป็นเด็กพิจิตร
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เติบโตมาในพิจิตรไม่ได้มาเรียนกรุงเทพอะไรมาก่อนเลย
อยู่กับแม่ตลอดเลยครับเวลาอยากได้อะไรก็ขอตังค์แม่ซื้อนู่นซื้อนี่บางทีซื้อของใหญ่ๆแม่ก็ไม่ให้
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยเก็บกดแล้วมาจนถึงวันที่มีเงิน
ครับ
วันที่ได้เงินมาแล้วบอกแม่เลยว่า แม่ผมไม่เอาเงินแล้วนะครับ
ผมจะเลี้ยงดูตัวเอง
ใช่
แล้ว
แล้วก็หมดครับ ซึ่งก็ไม่รู้จริงๆว่าผมไปซื้ออะไรเพราะว่า
ซื้ออะไรซื้อรถเหรอซื้อมอเตอร์ไซค์เหรอซื้ออะไรมันถึงจะหมดได้เร็วหลักแสนนะ
มัน ครับอยู่กรุงเทพเลยครับไปนู่นไปนี่ก็หมดอยู่ดีก็หมดเฉยเลยครับ
แล้วได้อะไรกลับมาล่ะได้กางเกงได้เสื้อผ้าหรือได้อะไรกลับมาล่ะ
ผมจำได้ว่าผมได้โทรศัพท์กับแท็บเล็ตมา2อันแล้วงั้นผมไม่มีอะไรเหลือเลย
โดนป้ายยาแล้วล่ะ มันได้อุทาหรณ์ได้บทเรียนอะไรยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้ว ก็ได้เยอะเลยครับเพราะว่า คือเราก็ไม่ควรใช้เงินแบบว่า <laughs> ฟุ่มเฟือยขนาดนี้เราควรจะรู้ limit ของมัน แต่ที่สนุกกว่านั้นก็คือว่าตอนหลังจากที่เงินหมดแล้ว
ครับ
แล้วอาทิตย์สุดท้ายผมเหลือเงินอยู่700 บาท ซึ่ง700 บาทในกรุงเทพเนี่ยผมว่าไม่พอแน่นอนอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
ก็เลยโทร
ก็วันละ100อ่ะคิดดูดิน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ
ใช่ ใช่ <laughs> ผมก็เลยโทรไปหาพี่ปิ๊ก
ครับ
พี่ปิ๊กก็บอกว่าพี่ช่วงนี้ผมไม่มีเงินเลย
แล้วพี่ปิ๊กตอบว่าไง
พี่ก็
พี่ก็เหมือนกัน เจมส์นึกว่าพี่มีเหรอ
คือก็ไม่มีด้วยกันแหละครับ
เขาก็ไม่มีนะ
ใช่คือไม่มีด้วยกันจริงๆครับแล้วก็มันเป็นช่วงเริ่มต้นที่ไม่ได้มีอะไรเลยครับ
แล้ว
เป็นการเริ่มต้นที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเงินจากไหนมากินข้าว
นั่นคือช่วงลำบากของชีวิตช่วงที่อยู่ในช่วงเขาเรียกอะไรล้มลุกคลุกคลานเริ่มต้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นมีต้องขายของเลยเหรอพี่ปิ๊กอ่ะ
มีครับ จริงๆแล้วเขาขายเรื่อยๆนะ เขาก็ขายของกินเรื่อย
เขาไม่ได้ยินหรอกเราพูดไปเลยพูดไปเลยไม่ต้องไปเกรงใจมันยังไงเช่นยังไงเนี่ยเช่น
ๆไม่จริงๆแล้ว เขาก็ขายของกินเรื่อยๆครับก็ขายนู่นขายนี่ขายแหวนขายนาฬิกาไปที่ใหญ่ที่สุดนะที่ผมเคยเห็นที่เขาขายมา
ที่ใหญ่ที่สุดที่เขาขายคือ เรื่องเยอะ เข้าถึงยาก
ครับ คือผมแบบยินดีมากที่จะทำงานแบบว่าให้ทุกคนแต่ถ้าวันหนึ่งที่มันมี48ชั่วโมงได้ผมจะดีใจมาก เวลาเขาคุยกับผมเนี่ยเขาจะนั่งอย่างเงี้ย เนี่ย เขาจะพูด
เดี๋ยวจะทำเป็นเขาให้ดูหน่อย พูด เล่นเป็นพี่ปิ๊กเล่นเป็นพี่ปิ๊ก
เจาะใจร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้อง
สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นนะคะกับเจาะใจนะคะ ร่วมกับโครงการมาม่าเพื่อน้องนะคะ วันนี้เฟิร์นอยู่ที่โรงเรียนวัดพลาหารนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้เรามาชวนน้องๆทำศิลปะจากกระดาษกันดีกว่าค่ะ เฟิร์นกับน้องๆกำลังพับกระดาษเป็นรูปต่างๆกันอยู่ค่ะ การพับกระดาษเนี่ยจะช่วยฝึกทักษะในการใช้กล้ามเนื้อมือ นิ้วมือและยังช่วยเสริมสร้างจินตนาการด้วยนะคะ พวกเราหิวกันหรือยัง งั้นเดี๋ยวพวกเราไปห้องครัวกันเลยเลือกเมนูมาม่าวาไรตี้มาทำให้น้องๆทานค่ะ เพียงแค่ลวกเส้นมาม่ารสหมูสับให้เหนียวนุ่ม แล้วนำไปผัดกับเนื้อไก่ กุ้ง แครอทข้าวโพด ใส่ไข่นิดหน่อยก็ได้อร่อยแล้วค่ะ มาแล้วน้องๆ มาช่วยกันเก็บซองเปล่ามาม่ายิ่งเยอะยิ่งดีแล้ว เพราะซองเปล่ามาม่านะคะ มีค่าและเก็บได้มากขนาดนี้นะคะ ทางรายการเจาะใจและโครงการมาม่าเพื่อน้องนะคะ ขอมอบผลิตภัณฑ์มาม่าและอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆโรงเรียนวัดพลาหารนะคะ ทั้งหมดนี้เลย
โรงเรียนระดับประถมศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถสะสมซองมาม่าเพื่อแลกรับอุปกรณ์กีฬาตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ สนับสนุนโดยโครงการมาม่าเพื่อน้อง